เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ6 ราศีดวงเสี่ยงโชคดีที่สุดในปีพุทธศักราช 2568 ชีวิตพลิกฟื้นรวยรับปีมะเสง เข้าสู่ปีมะเสงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบการเงินและเศรษฐกิจโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ดวงดาวในปีพุทธศักราช 2568 จะส่งผลให้หลายราศีมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเปรียบเหมือนเป็นแสงสว่างที่ทุกคนรอคอย ปีนี้มี6ราศีที่เข้าวินชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มาเช็คกันเลยค่ะว่ามีราศีไหนกันบ้าง ราศีแรกคือราศีพฤษภ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ดวงดาวที่ดีที่สุดยังคงสถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งจะส่งผลดีต่อเนื่องทั้งปี มีโอกาสที่ชาวพฤษภจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆและมีการขยับขยายต่อยอดของเดิมไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและยังมีโอกาสได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจของตัวเองในปีนี้อีกด้วย และปีนี้ยังเป็นปีที่คุณจะได้เปิดโลกกว้างได้มีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น การเงินของชาวพฤษภในปีนี้อยู่ในช่วงปีที่ดวงโชคลาภจัดเต็มการลงทุนที่มีความเสี่ยงจะโดดเด่นมีโอกาสที่คุณจะได้เงินทองเข้ามาแบบไม่คาดคิด และปีนี้จะมีโอกาสได้ต่อยอดทำธุรกิจใหม่ๆอีกด้วยซึ่งปีนี้ดวงของคุณจะเหมาะกับธุรกิจประเภทอาหารการกินที่สุด อีกทั้งในส่วนของรายได้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินมากขึ้นและคุณยังสามารถบริหารจัดการรายจ่ายต่างๆได้ดีตลอดปีอีกด้วย ราศีที่2คือราศีกรกฎ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 17 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคม ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ดวงดาวจะส่งเสริมให้ราศีกรกฎเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในการทำงานของปีนี้ โดยเฉพาะงานอิสระจะส่งผลดีอย่างมาก แต่คุณคงต้องใช้ความพยายาม ต่อสู้มากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก และจะผลิดอกออกผล เห็นถึงความสำเร็จที่ชัดเจนในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ปีนี้ต้องเตือนให้ระวังการพูด และการสื่อสารให้มากขึ้น ซึ่งการพูดตรงจนเกินไป จะส่งผลเสียให้กับคุณได้ในชั่วพริบตา การเงินของชาวกรกฎจะมีจังหวะดวงที่ดี ปัญหาหนี้สินต่างๆจะมีทางออก และคลี่คลายจบลง ในช่วงครึ่งปีแรกจะมีทั้งดวงการเงิน และดวงโชคลาภที่ค่อนข้างดีและมีพลัง มีเกณฑ์รายได้ที่ดี แต่ปัญหาของปีนี้คือรายได้ของคุณจะเกิดความล่าช้า มักมีปัญหาในการเบิกจ่ายได้ ดังนั้นคุณจึงต้องวางแผนเตรียมการรับมืออย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้เกิดการกู้หนี้ยืมสินก้อนใหม่ตามมา ราศีที่ 3 ราศีสิงห์ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน สำหรับชาวสิงห์ ถึงแม้ดาวเสาร์ได้ย้ายออกจากดวงไปแล้ว แต่ยังมีพระราหู โคจรย้ายเข้ามาแทนที่ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ซึ่งก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด กลับส่งผลดีด้วยซ้ำไป การงานของชาวสิงห์ในช่วงปีนี้ จะพบกับความสำเร็จและความก้าวหน้ามากขึ้น ผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนที่ดี ด้วยปีนี้ คุณจะได้รับอิทธิพลจากพระราหู ลักษณะงานด้านออนไลน์และงานต่างประเทศ จะส่งผลที่ดีมาก แต่พระราหูก็มีด้านลบ คุณจึงควรหลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทา และสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท การเงินของชาวสิงห์ปีนี้ อยู่ในช่วงปีที่ค้นพบช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆมากขึ้น รวมถึงยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งราศีสิงห์จะติดอันดับราศีดวงเฮงประจำปีนี้ด้วย โดยเฉพาะโชคจากการลงทุนเสี่ยงๆ และโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ จะมีความโดดเด่นอย่างมาก แต่ปีนี้คุณก็มีเกณฑ์จะเกิดข้อขัดแย้งทางการเงินได้ง่าย ดังนั้น การมีเอกสารหรือหลักฐานยืนยัน ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องใส่ใจ ราศีที่ 4 ราศีกัน สำหรับคนที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 นี้ พระราหูได้ย้ายออกจากดวงของชาวกันแล้ว แต่ราศีกันยังต้องเจอกับดาวเสาร์ที่โคจรเข้ามาแทนที่ ซึ่งจะส่งผลให้การงานของคุณจะต้องเจอกับภาระความรับผิดชอบที่หนักมากขึ้น ปีนี้ต้องเตือนเป็นพิเศษกับการลงทุนใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล ดังนั้นอย่าไว้ใจคนอื่นจนเกินไป พยายามดูแลตรวจสอบด้วยตัวเองให้มากที่สุด การเงินของชาวกัน ดวงดาวโชคลาภโดดเด่นไปตลอดทั้งปี มีเงินทองมากองตรงหน้าอย่างไม่คาดคิด หรือบางคนยังมีโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เข้ามาร่วมด้วย ถึงแม้กระแสดวงของคุณจะดีขึ้น แต่ต้องระวังในเรื่องทุกขลาภที่จะตามมาด้วย อาจจะมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวาย หรือขอหยิบยืมเงิน และเป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหาต่างๆเข้ามากวนใจ หรือมีคดีความฟ้องร้องกันตามมาได้ ราศีที่ 5 ราศีธนู สำหรับคนที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม ดวงความช่วยเหลือของราศีธนูจะโดดเด่นมากในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ทั้งผู้ใหญ่เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ลูกค้าที่ช่วยเพิ่มยอดขายต่างๆ การทำงานของคุณจะได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ไปในทางที่ดีขึ้น ได้เปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมในการทำงานใหม่ๆ หรือมีสังคมใหม่ๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือถ้าคุณอยากลงทุนเพิ่มเติม ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาอีกด้วย การเงินของชาวราศีธนูในปีนี้ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงิน กับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้น รวมถึงรายจ่ายในการทำมาหากินต่างๆด้วย ถือว่าเป็นปีแห่งการลงทุนเพื่อตัวเอง สำหรับรายได้ของชาวธนู ยังคงมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลายทาง รวมถึงรายได้จากดวงโชคลาภด้วย แต่คุณก็ต้องประมาณกำลังของตัวเองให้เหมาะสม ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ต้องอยู่ในความพอดีค่ะ ราศีที่ 6 ราศีสุดท้ายคือ ราศีกุม สำหรับคนที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นี้ พระราหูโคจรเข้ามาเยือนราศีกุม ส่งเสริมให้การทำงานของชาวกุมมีพลังมากขึ้น หลายสิ่งที่ไม่เคยทำ จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจในความสามารถมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่เป็นตัวแทนของพระราหู อย่างเช่น งานต่างประเทศ การเดินทางไกล งานที่ต้องใช้สื่อโซเชียลเยอะๆ จะส่งผลดี ถือว่าอิทธิพลของพระราหูส่งผลดีต่อการทำงานของคุณเป็นอย่างมาก ขอแค่คุณอย่าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือธุรกิจสีเทาเท่านั้นเอง การเงินของชาวราศีกุมในปีนี้ กุมเป็นราศีที่จะมีปาฏิหาริย์ทางการเงิน มีเกณฑ์รายได้ที่ดีขึ้น ปีนี้จะได้พบกับช่องทางทำมาหากินที่ดี มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ และยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมด้วย สำหรับรายจ่ายต่างๆ จะค่อยๆลดน้อยลง หนี้สินทั้งหลาย ก็จะมีหนทางคลี่คลาย ครบ6ราศีแล้ว หวังว่าจะถูกใจใครหลายคน โชคลาภเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดา แต่ถ้าเราขยันทำมาหากิน รู้จักเก็บออม ก็สามารถทำให้เราร่ำรวยขึ้นได้แบบไม่ต้องคาดเดาค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ